โอเค ก็ กราบสวัสดีน้องๆชาว XSHOT แล้วก็คุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับผม อาอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับผม เพราะว่าพอดีเพิ่งตื่นมาเมื่อกี้เลยนะครับผม แล้วก็ช่วงนี้ได้ห่างหายกันไปนานนะครับผม ไม่ได้เอ่อไม่ได้ลงคลิปใหม่ๆเลย เพราะว่าไม่ค่อยว่างนะครับผม แต่ตอนนี้ก็ เริ่มว่างแล้วแหละ แล้วก็มีน้องคนหนึ่งนะครับผมขอ ขอมาเออขอมาว่า ทำคลิปบั๊กระเบิด ให้ดูหน่อยครับ อ่าขอมาตั้งนานแล้วนานมากๆเลยนะครับผมแต่ว่า ผมไม่ว่างเนาะจนผมลืมเลยอ่ะจนผมลืมไป เพราะมันนานนานจัดแล้วนะครับผมผมเพิ่งจะมาจำได้เนาะ อ่าวันนี้ก็เลยจะมา สอนวิธีการบั๊กระเบิดนะครับผมแบบไม่จำกัดหรือบั๊กปืนแบบกระสุนแบบไม่จำกัดนะครับผม จะมีวิธีบั๊กยังไงแล้วก็จะต้องใช้อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ก่อนอื่นเลย น้องๆจะต้องมี skill ก่อนนะครับผม อาจะเป็น skill Miracle Power นะครับผม อ่า Power Miracle <laughs> พูดสลับกันซะละ อ่า Power Miracle นะครับผมหรือจะเป็น อ่า Phoenix ก็ได้อ่าถ้าเป็น Phoenix นะครับผมมันก็จะ cooldown ไวเนาะ เวลา cooldown มาก็จะค่อนข้างไวแล้วก็ ไม่ตกเลือด น่าจะไม่ตกเลือดมั้งแล้วก็ ถ้าเป็น skill Power Miracle นะครับผมมันจะตกเลือดเนาะแล้วก็จะ cooldown นานมากหนึ่งร้อยแปดสิบวินะครับผม ซึ่งนานมากเลยหนึ่งร้อยแปดสิบวิเราจะต้องกดทั้งหมดสองครั้งนะครับผม โอเคสำหรับใครที่ ไม่มี Phoenix เนาะก็เป็น Power Miracle ก็ได้ skill กด Z นี้นะครับผม แล้วสิ่งที่จะต้องมีเลยก็คือลด cooldown อ่าลด cooldown skill สัตว์เลี้ยงนะครับผม ที่ผมใส่ก็คือเป็นแหวนนะครับผมแหวนนี้เลย อ่าแหวนนะครับผมโจมตี monster ต่อเนื่องสิบห้าครั้งนะครับผมจะลด cooldown สัตว์เลี้ยง สามเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดสามครั้งครับผม สามเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็สำหรับใครที่มีหลังนะครับผม อ่าหลังของด้านใหม่เนาะ นี่เลยหลังอันนี้เลยก็จะลด อ่า cooldown skill สัตว์เลี้ยงครับผมลดลงมาอีกสิบวิ อ่าสำหรับใครที่ ใช้ Power Miracle เนาะก็ พยายาม ใส่ของที่มันลด cooldown นะครับผม skill สัตว์เลี้ยงเนาะ มันจะได้ อ่าบั๊กได้ไวขึ้น ประมาณนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไป ดูวิธีการบั๊กกันเลย โอเคสำหรับ การบั๊กนะครับผมจะต้องมี บาซูก้านะครับผมหรือไม่ก็จะเป็นพกบอมก็ได้ เป็นปืนพกที่เป็นบอมนะครับผม หรือจะเป็นบาซูก้า โอเคเดี๋ยวเราจะมาบั๊กแบบ ใช้บาซูก้านะครับผม สำหรับคนที่ไม่มีพกบอมเนาะ โอเคเราจะได้เลือกปืนหลักปืนอื่นนะครับผมจากก่อนอื่นเราก็ต้องทิ้งบอมไปก่อนแล้วเราก็ เลือกปืนหลักที่เราจะใช้นะครับผม เอาเป็น พี แอล แล้วกัน โอเคเราทิ้ง พี แอล นะครับผม แล้วเราก็ถือบอมเนาะ จากนั้นเราก็จากนั้นเราก็กด Z เลยนะครับผมกด Z โอเคมัน นับถอยหลังแล้วนะครับผมอ่าจนเหลือศูนย์แล้วโอเคเราตกเลือดแล้วเราก็ทิ้งบอมได้เลย แล้วก็เก็บ พี แอล นะครับผม จากนั้นนะครับผม รอ cooldown นะครับผม ให้เหลือศูนย์ cooldown skill นะครับผมตรงนี้เลยที่มัน cooldown ร้อยกว่าวินะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่มัน cooldown เสร็จแล้วนะครับผม โอเคตอนนี้ skill ก็ cooldown เสร็จแล้วนะครับผม อ่าเราจะ บักกระสุนปืน พี แอล ไม่จำกัดก็ได้หรือเราจะบักเป็นระเบิดไม่จำกัดก็ได้นะครับผม ให้เรากด Z อีกครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าเราจะบัก กระสุนปืน พี แอล ไม่จำกัดเราก็กด Z ถือปืนแล้วกด Z ได้เลยหรือเราจะ บักระเบิดแบบไม่จำกัดแล้วก็ถือระเบิดแล้วกด Z ได้เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะบักเป็นปืน พี แอล กระสุนไม่จำกัดนะครับผมเดี๋ยวถือปืน พี แอล เนาะแล้วก็กด Z โอเคกด Z นะครับผมคราวนี้มันก็จะกระสุนไม่จำกัดแล้ว นี่นะครับผมกระสุนไม่จำกัดแล้ว ยิงคลิกขวาก็ไม่จำกัดนะครับผม ยิงคลิกซ้ายก็ไม่จำกัดเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเราจะมาบั๊กแบบที่สองนะครับผมสำหรับคนที่มีปืนพกบอมเนาะ นี่เลยก็คือพกเป็นพกบอมนะครับผม สำหรับคนที่มีพกบอมนะครับผมปืนหลักเราจะถือเป็นปืนอะไรก็ได้ปืนที่เราจะเล่นเลย เดี๋ยวผมจะมาบัคระเบิดเนาะรอบนี้ ผมก็เลย ถือปืนหลักเป็น ปืนแชมป์นะครับผม หรือน้องๆจะถือเป็นปืนอะไรก็ได้ก็แล้วแต่น้องๆเลยนะครับน้องเอ่อปืนที่น้องๆจะเล่นเนาะ แล้วก็จะต้องมีพกบอมนะครับผม แล้วก็กด Z เลย ถือพกบอมแล้วกด Z เนาะ โอเค หลังจากนั้นนะครับผม ก็รอให้ skill cooldown เลย skill cooldown จนเหลือศูนย์เลยนะครับผม โอเค skill แล้วก็ cooldown เสร็จแล้วนะครับผม หนึ่งร้อยแปดสิบ วินะครับผม แล้วก็สามารถกดได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว จากนั้นนะครับผม ให้เราเปลี่ยนเป็นระเบิดเลย ถือระเบิดนะครับผม แล้วก็กด Z อีกครั้งหนึ่ง นี่เลย แล้วก็สามารถบัคระเบิดติดแล้ว สามารถปาได้ไม่ไม่จำกัดแล้วนะครับผม โอเค วิธีการบัคระเบิดไม่จำกัดหรือบัคกระสุนไม่จำกัดก็จะประมาณนี้นะครับผม หรือ น้องๆที่มีท่าเต้นนะครับผมที่จะเป็นท่าเต้น เมื่อก่อนที่มาใน Time Space เนาะที่เป็นท่าปล่อยพลังนะครับผม ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ผมไม่มีเนาะก็เลย ไม่สามารถทำให้ดูได้นะครับผม กดเต้นนะครับผมแล้วก็ กด skill เนาะ หรือกด skill ก่อนนี่แหละ แล้วก็กดเต้นนะครับผม ผมจำจำไม่ได้เนาะเพราะว่า อ่าลองแคนผมเขาบั๊กประจำนะครับผมใช้ท่าเต้นเนาะ โอเคสำหรับ น้องๆนะครับผมหรือคุณผู้ชมนะครับผมที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอลาน้องๆและคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ